ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ ห้า สงครามร้อยแคว้น ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความเงียบปกคลุมไปทั่ว ทุกคนได้แต่มองหน้ากัน ก่อนจะเบนสายตาไปที่สงไถที่ยืนอยู่เหนือรานนั้น แม้เมืองหวันเซียจะถูกปกครองในยอดสำนัก และกฎเมืองอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ดูแล แต่ทุกคนรู้ว่ามีจอมยุทธจอมยัดโสและไม่เชื่อฟังจำนวนมาก รวมตัวอยู่ในเมือง ดังนั้นความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่ากฎจะเข้มขนาดไหน แต่สถานการณ์นี้ยังเกิดขึ้น ผู้ดูแลก็มักจะหูไปนาวตาไปไล่ ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นยังไง และก็ไม่คิดจะห้ามปรามการวิวาทที่เกิดในเมืองนั้น คนในรอบเนี่ยพอได้ยินสงไถนั้น สั่งห้ามให้มีการต่อสู้ในเมืองหวันเซียน วันนี้ หลายคนเองก็ถึงกับอึ้งเลย หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็พยายามคิดและวิเคราะห์ว่าเหตุเกิดจากอะไร จะใช้คำว่าวันนี้อารมณ์ดีไม่อยากมีการต่อสู้มันคงเป็นไปไม่ได้ สีหน้าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนก็เปลี่ยนไป จากนั้นก็เบนสายตาเนี่ยไปทางเฝิงชานที่ตอนนี้มีทั้งความแค้นมีทั้งความอยากกระอักเลือด ทุกคนบอกได้เลยว่าสงไถนั้นหมายขัวเขาเอาไว้แล้ว หลินตงเองก็มองสงไถด้วยความตกใจเหมือนกัน ชัดเจนว่าเขาไม่คิดว่าสงไถนั้นจะเอ่ยอะไรแบบนี้มา ผ่านไปชั่วครู่เขาก็อดไม่ได้จะหัวเราะ ชายคนนี้น่าสนใจ ดูเหมือนการขายยาฝ่าหายนะสามเม็ดให้กับสงไถจะทำให้เขาชื่นชมในตัวหลินตงไม่ใช่น้อย ตอนนี้ทั้งมู่หลิงและคนอื่นก็มีสีหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปเหมือนกัน แต่เปลี่ยนไปในแบบรอยยิ้ม สงไถไม่ต้องย้ำ ภายใต้สายตาจ้องนั้น ทางด้านของเฟิงชานกักเลือดด้วยความโกรธและหมุนตัวจากไป แต่ใบหน้านั้นมีแต่ความอาฆาตแค้นอยากจะฆ่าสงไถให้ตาย หากไม่ใช่เพราะเขากลัวฐานะของสงไถแล้วก็ เขาคงเข้าไปฟาดอีกฝ่ายแน่ สงไถแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ดูแลในเมืองหวันเซียน แต่ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายความขัดแย้งระหว่างคู่แข่งขัน หากเรื่องนี้ไปถึงหูย่อสำนักเมื่อไหร่ ข้าอยากรู้นักว่าท่านจะทำอะไรได้ เมืองเรียนั้นตะโกนขึ้น ข้าเป็นผู้ดูแลเมืองหวันเซียน และเป็นผู้กำหนดกฎของที่นี่ หากเจ้าไม่พอใจก็เชิญรายงานได้เลย สงไถนั้นพูดขึ้น แล้วมองเฟิงชางและเหมิงเรีย แต่ก่อนที่คำสั่งจากยอดสำนักจะมาถึง ข้ายังเป็นผู้ดูแลที่นี่อยู่ หากเจ้าฝ่าฝืนกฎ ข้ามีสิทธิ์จะถอดถอนพวกเจ้าออกจากการเข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นเช่นกัน สงไถใบหน้าเฟิงชางนั้นน่าเกลียดมากๆ แคว้นเฟิงหยุนมีคนอยู่ในยอดสำนักดินแดนตงเฉียนเหมือนกัน อย่าทะนงตัวไปนัก กฎถูกกำหนดไว้แล้ว เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ข้าก็สามารถทำอะไรทุกอย่างได้ตามต้องการเหมือนกัน สงไถนั้นเอ่ยขึ้นมา ท่าน ลางเฟิงชางเนี่ยสั่นด้วยความโกรธแค้นอย่างสุดๆ ดวงตาแดงก่ำมากๆ ไม่ว่ายังไงสงไถก็เป็นผู้ดูแลเมืองหวันเซียน และมีอำนาจสูงสุด คำพูดคำเดียวของเขาสามารถถอดถอนแคว้นทั้งแคว้นไม่เข้าร่วมการประลองยุทธได้ แม้แต่แคว้นเฟิ่งหยุนจะมีเส้นใหญ่ก็ตาม แต่ก็ไม่กล้าหือ ต้องบอกว่าเฟิงชางนั้นสามารถยับยั้งชั่งใจเอาไว้ได้เหมือนกันแม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่บีบเค้นแต่เขายังสามารถข่มอารมณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้และข่มจิตสังหารลงไปพร้อมกับมองหลินตงแทนหลินตงอย่าคิดว่าข้าจะลืมเรื่องนี้ไปถ้าเขาต้องการปกป้องเจ้าที่เมืองหวั่นเซียนข้าก็ทำอะไรไม่ได้แต่พวกเรากำลังจะเข้าสู่เขตของสงครามร้อยแคว้นในอีกสองวันเจ้าออกจากเมืองหวั่นเซียงเมื่อไหร่คนอย่างเขาก็เข้ามายุ่งกับความขัดแย้งระหว่างแคว้นไม่ได้ถึงตอนนั้นข้าจะทำให้เจ้ารู้ซึ้งถึงผลของการท้าทายอำนาจแคว้นเฟิ่งหยุน เสียงเฟิงชางนั้นดังไปพร้อมกับจิตสังหารทำให้หลายคนหวาดกลัวดูท่าเฟิงชางคงไม่ปล่อยหลินตงไปแน่ เรื่องครั้งนี้เห็นชัดว่าสงไถต้องการช่วยเหลือหลินตงหากเขาต้องการปกป้องหลินตงในเมืองหวั่นเซียนก็ไม่มีใครทำอะไรได้แต่สงครามร้อยแคว้นกำลังจะเกิดขึ้นในอีกสองวัน และเมื่อเวลานั้นมาถึงหลินตงต้องเผชิญหน้าอย่างไม่ยอมแพ้และเมื่อเขาก้าวเข้าสู่สมรภูมิรบสิ่งแรกที่เขาต้องเจอก็คือความโกรธแค้นจากแคว้นเฟิ่งหยุนหลินตงเองก็ไม่พอใจกับทางด้านของเฟิงชางเหมือนกันแต่ก็พูดด้วยความเย็นชาว่าในเมื่อเจ้าต้องการพวกเราก็จะเล่นด้วยข้าก็อยากได้อาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธอยู่ไม่น้อยหลังจากฆ่าเจ้าแล้วข้าก็จะประหยัดยามฤทธิ์ไปได้มากโขเป็นเรื่องคุ้มค่าเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธอยู่ที่ข้าแกเก่งนักก็หาทางแยกให้ได้สิเว้ยแล้วข้าจะรอ เฟิงชางเองก็โกรธเหมือนกันเห็นชัดว่าคำพูดของหลินตงนั้นไปยั่วยุเขาถึงสุดขีดแล้วเขาจ้องมองหลินตงพร้อมกับยิ้มทว่าข้าหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ในสองวันนี้ถ้าลิ้นของเจ้ายังบาดลึกถึงตอนนั้นข้าจะจดจำมารยาทสามหาวของเจ้าไว้ไม่ลืมกับพูดจบเฟิงชางเองก็โบกมือแล้วหมุนจากไปเหมิงเรียนก็เดินตามไปขณะเดินเฉียดกันส่งสายตาเย้ยหยันให้กับหลินตงและพรรคพวก พร้อมกับเอามือเนี่ยปาดคอแสดงถึงเจตนาชัดเจน เฟิงชางพรรคพวกออกไปแล้วบรรยากาศในสนามประมูลก็ผ่อนคลายสายตามองไปยังหลินตงคนบางคนเนี่ยฉายแววเห็นใจขณะหลายคนมีความสุขกับความโชคร้ายของคนอื่น ดูเหมือนพวกเขาจะได้เห็นมหากาพย์สงครามดุเดือดของสงครามร้อยแคว้นตั้งแต่เริ่มแล้ว อีกสองวันพวกเขาจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่ากันแคว้นระดับยอดเยี่ยมหรือม้ามืดอย่างหลินตงมันช่างหยิ่งยโสจริงๆดูเหมือนว่าเราไม่อาจเลี่ยงสงครามได้แล้วเสี่ยวเตี้ยวหัวเราะขึ้น ไปเถิดถึงเวลาต้องเตรียมตัวในเมื่อมันส่งคำท้าทายมาเราก็ต้องรับไว้เสียหน่อยหลินตงกับยิ้มใบหน้าไม่มีความกลัวถึงเฟิงชางนั้นจะได้อาวุธขันฟ้าขั้นเทพยุทธไปแล้วแต่เขาก็ไม่มีความสามารถจะมาตัดสินว่าใครจะชนะหรือแพ้กันแน่พูดจบหลินตงเองก็หมุนตัวกลับมายกมือคำนับสงไถแม้เฟิงชางต้องการชำระหนี้แค้นที่นี่หลินตงก็ไม่ได้ใส่ใจเขารู้สึกดียิ่งกว่าที่จะมีเวลาเตรียมตัวสองวันนี่เป็นความกรุณาของสงไถ กิริยานอบน้อมหลินตงนั้นทำให้สงไถเนี่ยพอใจเป็นอย่างมากพร้อมพูดว่าหลินตงข้าทำได้แค่นี้การต่อสู้อีกสองวันขึ้นกับความสามารถของเจ้าเองแต่อย่างน้อยเฟิงชางและพรรคพวกจะไม่กล้าทำอะไรเจ้าช่วงนี้ดังนั้นเจ้าใช้เวลาเงียบสงบที่เหลือเตรียมตัวเถิด พอได้ยินแบบนั้นหลินตงเองก็พยักหน้าเขาไม่พูดอะไรเดินออกจากตลาดประมูลไปพร้อมกับเสี่ยวเหยียนและคนที่เหลือ มู่หลิงมองร่างหลินตงเดินจากไปอดจะพูดกับตัวเองไม่ได้ตอนแรกข้าคิดว่าแคว้นกู่เยี่ยและแคว้นเฟิ่งหยุนจะเชื่อเฉือนกันในงานประมูลไม่คิดเลยว่าเราจะกลายเป็นผู้ชมในตอนท้ายสุดหลินตงหาโอกาสเหมาะเสียจริงๆข้ากลัวว่าพวกเขาจะพบปัญหาใหญ่หลวงในอีกสองวันจากนี้ มัวหานเยี่ยนั้นพูดขึ้นนางรู้ว่ากลุ่มหลินตงมีความสามารถแต่แคว้นเฟิ่งหยุนก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายยิ่งกว่านั้นพวกเขายังมีอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธขนาดแคว้นกู่เยี่ยยังไม่กล้าต่อสู้และกลุ่มของหลินตงล่ะ ยุ่งยากจริงๆเมื่อเห็นความจริงข้อนี้แม้แต่มู่หลิงเองที่คาดหวังในตัวหลินตงสูงยังอดจะยอมรับไม่ได้ ตอนนี้ที่นี่เราทำได้แค่รอคอยและจับตาดูแคว้นเฟิ่งหยุนทรงพลังขึ้นอีกหลายระดับข้าไม่รู้ว่าหลินตงและพรรคพวกจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่พูดจบแล้วมู่หลิงเนี่ยก็จากไปเมืองหวันเซียงถึงแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ข่าวเกี่ยวกับการประมูลนั้นก็แพร่ไปเร็วมากใครคือแคว้นเฟิ่งหยุนพวกเขาคือกลุ่มอิทธิพลจากแคว้นระดับยอดเยี่ยมอำนาจมากมายในเมืองหวันเซียนแม้การต่อสู้ระหว่างสี่ขั้วอำนาจจะเกิดขึ้นในเมืองหวันเซียงไม่หยุดแต่ทุกคนรู้ว่าแคว้นเฟิ่งหยุนมีอำนาจมากแคว้นเฟิ่งหยุนนั้นมีชื่อเสียงกระจายไปทั่วแต่เวลาเดียวกันหลินตงก็พาตัวเองเข้ามาในสถานการณ์นี้ไม่ใช่จอมยุทธไร้ชื่อแม้เขาจะมาจากแคว้นระดับต่ำแต่มีความสามารถต่อสู้กับแคว้นระดับสูงมากมายยิ่งกว่านั้นเขายังเคยชนะยอดฝีมือจากเขตตะวันตกเฉียงเหนือสามคนได้ด้วยตัวคนเดียวมีหนำซ้ำเขายังได้ครอบครองมรดกของสำนักผู้คุมกฎปริศนาถึงสองในสี่ ยังเอาชนะสองจอมยุทธที่มีชื่อจากแคว้นต้าเฉียนได้ด้วยสามในสี่ของตำแหน่งบนสุดหมวดปัตภีของศิราทำเนียบหยุดเมืองหวันเซียนถูกครองในกลุ่มหลินตง และค่ำคืนนั้นหลินตงก็พังงาดขึ้นมาอยู่อันดับแรกของหมวดปัตภียังชอบธรรมโดยการโค่นล้มหลัวถงจอมยุทธที่ครองอันดับแรกซ้ำยังมีขุมพลังเนียนผาขั้นสี่ ความสำเร็จมากมายของเขานั้นพอทำให้ทุกคนลืมต้นกำเนิดจากแคว้นระดับต่ำไป ดังนั้นเมื่อทุกคนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างหลินตงและเฟิ่งชาง พวกเขาไม่คิดเลยว่ากลุ่มหลินตงจะประเมินความสามารถตนเองสูงเกิน ตรงกันข้ามทุกคนคาดหวังว่าพวกเขา จะสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้นี่ก็สามารถมองได้ชัดเจนว่าในสายตาหลายคนมองว่าหลินตงนั้นที่มาจากแคว้นระดับต่ำมีเกียรติเท่ากับแคว้นยอดเยี่ยมและชื่อเสียงหลังจากนี้จะดังขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสองวัน ถ้าหลินตงชนะชื่อเสียงของเขาจะดังไปทั่วสนามรบแต่ถ้าแพ้ชื่อเสียงเขาจะหายไป ยิ่งกว่านั้น การต่อสู้ยังเป็นศึกแรกในสงครามร้อยแคว้นที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างแคว้นยอดเยี่ยมกับม้ามืด ภายใต้ความคาดหวังของฝูงชนเวลาสองวันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้นปกติแล้วต้องอบอุ่นแต่บริเวณในเมืองนั้นกลับเยือกเย็นขึ้นมาแต่ในเมืองนั้นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและทุกคนกำลังรอเนี่ยในสองวันนี้ทุกสายตานั้นเต็มไปด้วยไฟของความคาดหวังพวกเขาเดินทางออกมาจากแว่นแคว้นเพื่อมายังสนามรบโบราณเพื่อที่จะแข่งขันอย่างดุเดือดทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างฝึกปือวรยุทธ์กันอย่างหนักหน่วงเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อให้ได้โอกาสในการสร้างผลงานที่ดีในสงครามร้อยแคว้นหวังว่าจะเข้าตายอดสำนักและนำเกียรติมาสู่วงตระกูลและแคว้นของพวกเขา การประลองยิ่งใหญ่ที่พวกเขารอคอยมาตลอดหนึ่งปีเต็มเริ่มขึ้นแล้ว จอมยุทธมากพรสวรรค์และเก่งกาจเหมือนปีศาจทั้งหลายมาจากแคว้นต่างๆเดินทางมาประลองในที่แห่งนี้เพื่อเป็นผู้ชนะและสุดท้ายจอมยุทธรุ่นใหม่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในดินแดนตงเฉียนจะปรากฏตัวขึ้น ทั้งเมืองกำลังลุกเป็นไฟ คนกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากสวนตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองพวกเขาคือกลุ่มของลินตงลินตงนั้นมองพระอาทิตย์พร้อมกับรอยยิ้มเขารอเวลานี้มาหนึ่งปีเต็มเซียวเหยียนก็ถือพองเหล็กในมือเดินตามลินตงเงาขนาดใหญ่เขาปกคลุมร่างลินตงจนมิดถ้ามองดีๆจะรู้ว่าคนผู้นี้ปลดปล่อยแรงกดดันตลอดที่ข้างๆเสี่ยวเตี้ยยังมีท่าทีเบื่อเบื่อท่าทางเขาตรงกันข้ามกับแรงกดดันเสี่ยวเหยียนใบหน้าของเขาดูราวกับมารร้ายภายใต้แสงตะวันแต่สูคุยและคนที่เหลือรู้ถึงพลังการต่อสู้พวกเขาดีในสามคนนี้บุคคลอันตรายที่สุดก็คือทางด้านเสี่ยวเตี้ยว สูคุยคิดถึงการที่พวกเขาพบกันครั้งแรกรินตงเป็นรองเสี่ยวเหยียนด้านขนาดร่างกายและพละกำลังเป็นรองเสี่ยวเตี้ยวในด้านรูปลักษณ์ที่ปรากฏและซ้ำพลังของเขายังไม่อาจเรียกได้ว่าแข็งแกร่งสุดแต่คนที่เป็นผู้ตัดสินใจหลักกลับเป็นหลินตงอยู่ด้วยกันระยะหนึ่งสูคุยก็ตระหนักได้ถึงบางอย่างที่เกี่ยวกับหลินตงในสนามรบโบราณนั้นการที่ได้สนทนาแลกเปลี่ยนกันเขารู้สึกว่าเสี่ยวเหยียนและเสี่ยวเตี้ยวไม่มีอะไรโดดเด่นเมื่อเทียบกับตอนเจอครั้งแรกตลอดเวลาผ่านมาการต่อสู้ในโลกภายนอกกลับเป็นฝีมือหลินตงที่ธรรมดาสุด สูคุยมองหลินตงนั้น อีกฝ่ายกำลังอ้าแขนรับแสงตะวัน รัศมีเขาดูเจิดจ้ามากกว่าเสี่ยวเตี้ยวและเสี่ยวเหยียนเขากลายเป็นจอมยุทธที่เจิดจรัสมากสุดในสนามรบโบราณ ความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนั้นของสูคุย เขาก็หันไปมองอีกทางหนึ่งพบว่าซูโหวที่อยู่ข้างๆกำลังมองร่างตรงหน้าด้วยดวงตากลมโตใบหน้าน่ารักร่างตรงหน้ากำลังกางแขนทำให้นางรู้สึกว่าเขาโอบกอดผืนฟ้าได้ ความรู้สึกที่เห็นเป็นรูปธรรมมากกว่าแผ่นหลังของพี่ชายตนเอง สูคุยนั้นถึงกับต้องไอออกมาเพื่อปลุกน้องสาวให้ตื่นจากภวังค์จากนั้นใบหน้าของนางก็แดงขึ้นมา สูคุยอดไม่ได้จะส่ายหัวหลังจากเสี่ยเตี้ยช่วยเหลือซูโหวก็เริ่มควบคุมพลังได้ในช่วงสองวันที่ผ่านมาแต่พลังที่ระเบิดออกมานั้นก็น่ากลัวไม่น้อยทว่าน่าเสียดายที่บุคลิกซูโหวไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลยถึงจะมีพลังมากขึ้นแต่ท่าทีของนางยังคงนิ่มนวลเหมือนเดิมนางไม่เหมาะกับสถานการณ์ของสงครามร้อยแคว้นที่โหดร้ายเลย ไปกันเถิด เสียงของสู่คุยท้ารินตรงตื่นจากภวังค์หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มพร้อมกับเดินนำหน้าทุกคนไปยังประตูประตูทิศตะวันออกของเมืองหวันเซียนเต็มไปด้วยผู้คนผู้คนมากมายนั้นมารอกันอยู่ที่หน้าประตูนี้และบริเวณนี้ก็จะมีม่านแสงปกคลุมเอาไว้ราวกับว่าเป็นเขตอาคมป้องกันคนจากภายนอกโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ